สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนสู่ฟังนะครับเป็นข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกับทางคุณแพรวพราวคือเก่าเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC งงสุดๆบอสบิ๊กโดนแฉอีกแล้ว แต่คนหน้าแตกคือแพรวพราว เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับกาคือว่าแบบนี้นะครับล่าสุดนะครับสีมีทาง FC นะครับของทางคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเพิ่นมาว่านะครับว่า ทางค่ายหรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับไปแอบอ้างนะครับลิขสิทธิ์นะครับเพลง น้ำตาหยดบนรถไฟนั่นแหละครับพี่น้องหาว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นี่คือเป็นคุณแพรวพราวนะครับบ่แม่นของทางบอสบิ๊กนะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นโพสต์ว่า พ่อฟาดอีกแล้วจ้าวสัน นะครับพวกรู้ไม่จริงแต่อยากเม้นปลอฟัง เวอร์ชั่นซีแกมดีกว่าว่าสั่นครับพี่น้องนะครับพร้อมกับเป็นการแชร์คอมเมนต์นะครับของทาง FC นะครับซึ่งเพิ่นคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องนะครับเพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ เพลงน้ำตาหยดบนรถไฟ คนที่จ่ายค่าใช้จ่ายทำเพลงนี้คือคนร้องนะครับคนร้องก็คือคุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้อง ค่ายไม่มีสิทธิ์ในเพลงนี้ว่าสั่นครับ แต่ด้วยความอยากเอาเพลงไปลงช่องค่าย เลยยอมบักนายห้างข้อไก่นะครับ อยากโปรโมทค่ายซอยเขาเป็นไดย้ายว่าสั่นครับ ฮักเขาหลายแต่เขาเหยียบทุกทางเลยป๊าดนะครับหาว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ไปเหยียบทุกทางเลยว่าสั่นครับฮักเขาหลายไปซอยเขาสุดท้ายถือเขาเหยียบว่าสั่นครับพี่น้องนะครับใครว่าเพลงค่ายรู้ความจริงไว้ด้วยพวกข้อไก่ว่าสั่นนี้ครับหลังจากนั้นบ่ต้องรอผู้ใดมาตอบพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าไปฟาดเองครับนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าไปตอบแบบนี้ครับ กูเป็นคนสั่งแต่งเพลงกูว่าสั่นครับพี่น้องมึงมีปัญหาหยังว่าสั่นครับนะครับชัดเจนนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฟาดเองเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าเพิ่นเป็นคนสั่งแต่งเองเพลงเพิ่นเองเด้อพี่น้องชัดเจนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คือทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ต่อนะครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่า ทำให้หลายคนรู้อีกว่าบอสใจกว้างให้อดีตภรรยาร้องเพลงนี้ได้โดยไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องคนสีออกมาแฉบอสบิ๊กนะครับแต่ว่าคนหน้าแตกกลับกลายเป็นคุณแพรวพราวคุณนี่ครับพี่น้อง FC แต่ละมือละเว้นนี่หาแต่งานให้เราเด้ครับคุณแพรวพราวเราก็ไม่ได้ออกมาว่าอย่างนี้ครับมีแต่ FC นี่แหละครับหางานให้เนาะครับพี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับชัดเจนนะครับบอสบิ๊กโดนแฉแต่คนที่หน้าแตกกลับเป็นคุณแพรวพราวนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ